င်္ဂလာပါရှင်ထိုင်းစကားကိုအတူတူလေ့လာကြရအောင်အခုတခါမှာတော့ရောက်ပြီသူမပြောဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ငါမတော်တာဆိုတဲ့စကားနဲ့အတူအခြားစကားလုံးပေါင်းများစွာကိုအတူတူလေ့လာသွားကြမှာဖြစ်ပါတယ်အရင်ဆုံးနဲ့နဲ့ထွန်းဆိုတဲ့စကားကိုကြည့်ကြည့်ရအောင်ထွန်းဆိုတာကရောက်တယ်လို့ ទីន ਿਆ មកអតេបែရដែរទីឆាវច្ចរីមកឡេធឹងសូរស្កាကို3ណ่าရှိដែរអើរឧបមារីကိုសက်ពីលិលាជីចាយអាចអោធឹងឡៅធឹងឡៅយ៉ោប៊ីធឹងសូរស្កាទីន ਿਆ មកយ៉ោតេលុပြောដែរเนาะធឹងឡៅសុយเนาะយ៉ោប៊ីធឹងឡៅ ยาวปีถึงไหนแล้วโสเดสก้าก็찌야ออถึงไหนแล้วเปยောက်ปีเลยเปหมายောက်ปีเลยบ่เนาะถึงโสระก้ายောက်ตาไหนโสเดสกะลงก็ทีไหนโสเดสก้าแท้ก็ตะลงหมู่แท้ถ่าดาผิดเตถึงไหนแล้วสวยเนาะเปยောက်ปีเลยถึงไหนแล้ว ไปเย่าบีเลถึงที่ทำงานแล้วถึงที่ทำงานแล้วอล็เล็กเจเนียเย้าบีถึงสุเดสกาเน่เน่าซงสกาหกลจีอเอาถึงแล้วสวยหนาอยเย้าบีอะไรมาที่ทำงานสุดกอกาอล็เล็กเจเนียถึง ที่ทำงานแล้วถึงที่ทำงานแล้วอัลเล่าเล่เกนิยะเจ้าบียังไม่ถึงไหนเลยยังไม่ถึงไหนเลยเต็มฮามาไม่เย้าตีบูยังไม่ถึงสวยเนะาะไม่เย้าตีบูไหนสุดเด็สกาก,กะเนี่ยเอยาเปลียนเปล่าแล้วเนาะ ยังไม่ถึงไหนสุดาไปม้าไม่ย้าบูยังไม่ถึงไหนเลยยังไม่ถึงไหนเลยเปม้ามไม่เย้าตีบูไปยังไม่ถึงไหนเลยไปยังไม่ถึงไหนเลยตัวลาไปมาูไม่เย้าตีบู ไปสุดอาก็ตัวหล่ะยังไม่ถึงไหนเปม้ามากุ้มไม่เย้าเตีบูเนาะไปยังไม่ถึงไหนเลยตัวหล่ะไปมามากุ้มไม่เย้าเตีบูถึงนานแล้วถึงนานแล้วเยาวา้จาจ๋าจับบีถึงสุระก็รอยเหยาจา๋าเนาะนานแล้วจับบี ถึงนานแล้วยาวดาจาบีสลปปีรอถึงสุดสกราะกาแต่ชา้าววจารีมาตรงในอุปมาลลยดูจีจี้ยาอวเขาไม่บอกน้องถึงไม่ไปเขาไม่บอกน้องถึงไม่ไปตูมายเปลี่ยวเปอยเอร่าจาวนีมามาตวา่าละ เขาไม่บอกน้องถึงไม่รู้เขาไม่บอกน้องถึงไม่รู้ตูมาปลอบปะบุเอ้อะเจ้าญีม่ามาติด่าเขาไม่บอกสุรศักดิ์รอตูมาปลอบปะบุตูมาปลอบบุหอบพี่เนาะตูมาปลอบปะบุน้องสุรศักดิ์ที่นี่มาญีม่าล่ะอะดิเทพย่าเลยหมองเล้โดญีม่าโดกูน้องโลเปียวเลยถึงสุรศักดิ์ทะด้วยเลยเนาะ ไอ้ดิอดว่าเจ้าဆ so ိ uh u, ုတဲ ru, so ့ခါမှာသူ ru, so ့ကိုတုံးရတ so er ာဖြစ်တယ်မင် so းรู้ဆိုတာကတော့မသိဘူးน้องถึงไม่รู้สุระก็ไม่ติဘူးน้องถึงไม่รู้สุระก็เอ๊ะล่ะเจ้าညီမไม่ติหรอกဆိုเเละအတိတ်ပဲဖြစ်တယ်เขาไม่บอกน้องถึงไม่รู้เขาไม่บอกน้องถึงไม่รู้ ตูมา,าเปียวเบี้ยวบูแอ๋่าจาานี่มาไม่ตีนาเขาไม่ดีฉันถึงไม่รักเขาไม่ดีฉันถึงไม่รักตูมากา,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 มา้องบูแอ๋่าจ้างานมาเชื่อใจเขาสุดากาตูไม่ดีสุดาการองม,มากา้อบูเขาไม่ดีตูมากา้อบูฉันสุดากางา ถึงสซเดสกาตะล้งป่าเลยเนาะเอร์ดาจังมุลุไม่รักโุดากาโรมาชิบูฉันถึงไม่รักสวยเนาะเอร์าจังงามมาชิดจ้าหรืออะไรเาขาไม่ดีฉันถึงไม่รักเขาไม่ดีฉันถึงไม่รักตูมาก้องบูอร์ดาจ้งงามมาชิด,ดจ้าน้าตะจ้งจีย้ยาอ๋อ เขาทำแบบนี้หลายครั้งแล้วเขาทำแบบนี้หลายครั้งแล้วตูดิโลเลาะดาอเจงปังมีาเนบีฉันถึงกโกรธฉันถึงกโกรธแอร์จ่างงาเซ็กซ์โซดาแอร์จ่างงานโต๊ตาชั่งจ้าลูกเบลลาพยายิ่เจ โกรธสุดาการอตโตตดดาทวดาเซ็กซูราฉันถึงโกรธสุดาเอลดาจอมโโลง,งาเซ็กซูราเนาะเขาทำแบบนี้ตูติโลเล่าจ่หลายครั้งแล้วอเจงเพล้ยาน,นีบิฉันถึงโกรธเอลดาจอมง,งาเซ็กซูราเขาทำแบบนี้หลายครั้งแล้วฉันถึงโกรธ ตัวตล,ลกจเ,เจงป่าวเมียเนบีอาจารย์งาเซีโซดาแล้วแตาจ้าวจีอ้อ๋อยากมากฉันถึงไม่อยากทำยากมากฉันถึงไม่อยากทำไอ้ยังแค่เด็กอาจารย์งามมันลกนุกชนน่ะยากสุดาก็แค่แค่ร่เนาะยากมากสวยเนาะไอ้ยังแค่เด็ก ฉันสุดากางาไม่อยากทำสุดาจียาอไม่อยากทำสุดากรรมมลกเฉิบูเนาะฉันถึงไม่อยากทำถึงสุดาสกาปาบยามีฉันถึงไม่อยากทำอะดาเจาะงามะลกเชนนายากมากฉันถึงไม่อยากทำาาากย,ายากมากฉันถึงไม่อยากทำาอ้ยาา่งยางแค่ดเจด อะารจ้าง,งามมาเลิกเช่นนะันที่นี่ปลอดภัยฉันถึงอยากอยู่ที่นี่ที่นี่ปลอดภัยฉันถึงอยากอยู่ที่นี่ดีมาเบ้กินเนะ่อราวจ้งาดีมาในเช่นนั้ที่นี่สวยกามดีมา,นะมาปลอดภัยก่าจียาอังปลอดภัยสวยอันเดเยกินเนะ่เบ้กนะินเน่ ฉันสุดากางาอยากอยู่ที่นี่โอเจิยอ๋อเนาะอยากอยู่ที่นี่สุดากาติมาเนเชนาอะไรมาถึงสุดสการนเสร็จเอฉันถึงอยากอยู่ที่นี่อไรเจางาดิมาเนเชนาเอาบีเนาะที่นี่ปลอดภัยฉันถึงอยากอยู่ที่นี่ดิมาเปเกนเน่อไรเจางาดิมาเนเชนา ร้อนมากฉันถึงไม่อยากไปไหนร้อนมากฉันถึงไม่อยากไปไหนอ้ย้มปูเรอร์าเจ้างาไปมาหมามาตัวเฉนนาร้อนโุดากาปูระเนาะร้อนมากอ้ย้มปูเรฉันสุดากางาไม่อยากไปไหนโขจียเอาเนาะไม่อยากไปไหนโุดากาไปมาหมามาตัวเฉินบู ถึงโซเดสกาใเนสเซตเดียจิอาลฉันถึงไม่อยากไปไหนอาลาเจ้างาไปมาหมามาตัวชนะร้อนมากฉันถึงไม่อยากไปไหนอ้ยัปูเรอราลาเจ้างาไปมาหมามาตัวชนะ 我先别加吧，先。